นายอำเภอเกาะสมุยประชุมคณะกรรมการพิจารณาโซนนิ่งสถานบันเทิงอำเภอเกาะสมุย เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2567 ภายในห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายกัมปนาทกลิ่นเสาวคนนายอำเภอเกาะสมุยได้ประชุมคณะกรรมการพิจารณาทบทวนและปรับปรุงกำหนดพื้นที่เพื่ออนุญาตให้ตั้งสถานบันเทิงหรือโซนนิ่งในเขตท้องที่อำเภอเกาะสมุย ซึ่งที่ผ่านมาอำเภอเกาะสมุยได้เปิดการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั้ง 7 ตำบลของอำเภอเกาะสมุย ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณาข้อสรุปของแต่ละตำบล โดยพบว่าตำบลตลิ่งงามและตำบลหน้าเมือง ไม่ต้องการการประกาศเขตโซนนิ่งสถานบันเทิง ซึ่งการกำหนดให้การปรับโซนนิ่งสถานบันเทิงนั้น จะต้องปฏิบัติตามมาตรา 7 ซึ่งประกอบด้วยอาคาร หรือสถานที่ที่ขออนุญาตไม่อยู่ใกล้ชิดวัด สถานที่สำหรับปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา โรงเรียน หรือสถานศึกษา โรงพยาบาล สถานพยาบาลที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน สโมสรเยาวชน หรือหอพักตามกฎหมาย ในขณะที่เห็นได้ว่าจะก่อความเดือดร้อนรำคาญ แก่สถานที่ดังกล่าว และไม่อยู่ในย่านที่ประชาชนอยู่อาศัย อันจะก่อความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ประชาชน สำหรับการจัดโซนนิ่งของอำเภอเกาะสมุยที่ผ่านมา ได้มีการกำหนดพื้นที่ตั้งสถานบริการถึง 2 ครั้ง ได้แก่ปีพุทธศักราช 2546 และพุทธศักราช 2561 ครั้งนี้จะเป็นการปรับโซนนิ่งครั้งล่าสุด โดยที่ประชุมได้มีการปรับปรุงบางพื้นที่ให้มีความเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันและอนาคต ซึ่งจะได้นำข้อสรุปของอำเภอเกาะสมุย เสนอต่อคณะกรรมการระดับจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้พิจารณา และนำเสนอต่อกระทรวงมหาดไทย เพื่อนำเข้าคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกาต่อไป ทั้งนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้ขยายเวลาเปิดสถานบริการที่อยู่ในสถานที่ตั้งโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม และสถานบริการที่ตั้งอยู่ในท้องที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต และอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้แก่ประเทศตามนโยบายของรัฐบาล สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน